คลิปนี้ผมมีพระเครื่องจังหวัดสุพรรณบุรีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์หลวงปู่ดีวัดพระรูปนะครับ ปี 2534 หลังยันน้ำเต้านะครับนี่ที่ระลึกฉลองอายุ 80 ปีนะครับ คณะศิษย์สร้างถวายนะครับ ทันหลวงพ่อนะครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับนี่เป็นเหรียญทรงไข่ไม่มีหูไม่มีห่วงนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงปู่นะครับ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ อายุครบ 80 ปีของหลวงพ่อนะครับ ข้างล่างก็จะมีฟอนต์นะครับ ดีตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับนี่รายละเอียดหลวงพ่อนั่งเต็มองค์คมชัดนะครับ แบบนี้นะครับ องค์นี้ใครสนใจนะครับ องค์นี้เปิดไว้ 180 นะครับ 180 บาทรวมส่งนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ เหรียญหลวงปู่ดีฉลองอายุ 80 ปีนะครับ ปี 2534 ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ หลวงปู่ดีวัดพระรูป